สวัสดีค่ะ ยินดีสู่รายการ Popparazzi นะคะ อาทิตย์นี้เอาใจแฟนๆ ของทาทายังทั้งอาทิตย์เลย เพราะว่าทั้งอาทิตย์จะมีเกี่ยวกับไทยทาทาไทยไทยทาทาทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เริ่มต้นวันนี้นะคะ ก็จะมี Vibe Line ของทาทาตั้งแต่อัลบั้มที่เขาออกกับ Sony Music นะคะ โอเคทั้งนั้นเราไปเริ่มกับเพลงแรกของเขาก็คือ Shot นั่นเองค่ะ
เรื่องเพลงช็อตนะคะ เป็นเพลงที่ตอนแรกฟังแล้วไม่เข้าหูเลย เพราะว่า คิดว่าเนื้อหาแปลกๆ แต่ไปมาพอได้มีโอกาสไปร้องในห้องอัดแล้วค่อนข้างเพลิน ก็เลยตอนแรกไปร้องเล่นๆค่ะ ร้องเป็นไกด์ดูว่าจะแต่งว่าเป็นเพลงอะไรต่อดี เสร็จแล้วก็พอมาถึงเพลงช็อตก็ได้มีโอกาสอ่ะพอตัดสินใจทำละเพลงนี้แหละ แต่งอย่างนี้แหละ ก็มาทำมิวสิกวิดีโอ พอถึงตอนขั้นตอนมิวสิกวิดีโอเนี่ย reference ค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าใช้ ซี จี เยอะ computer graphic เยอะ ใช้ สลิงเยอะนะคะ ใช้เทคนิคเยอะมากในการถ่ายทำค่อนข้างถ่าย high speed การถ่ายทำใช้เวลา สอง วันด้วยกัน แล้วก็เต้นเยอะมาก เยอะมาก เหนื่อยมาก แต่ก็สนุกมากเช่นเดียวกัน เพราะว่าได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างเช่น การถ่ายทำกับสลิง เพราะว่าจะต้องใช้ดึงดึงตัวแขนตัวตัวทาให้แบบขึ้นมาในลักษณะที่ค่อนข้างแปลกนิดนึงให้มันดูเป็นแปลกๆเป็นกระตุกกระตุกหน่อย เพราะว่าเพลงมันจังหวะค่อนข้างกระตุก แล้วก็เหมือนที่บอกเต้นเยอะ เต้นเต้นเยอะมาก เต้นทั้งวันทั้งคืน แต่สนุกมากค่ะ
ช็อตนะคะเพลงต่อไปทาทาถูกเปลี่ยนลุคเป็นสาวหวานเรียบร้อยไปเลยนะคะ กับเพลงที่สองอันที่รับรองว่าคุณจะต้องจำได้ ก็มีเก็บฉันไว้ยืนข้างเธอทำไม แล้วก็อย่าเกลียดกันก็พอ ไปดูซิว่าทาทาจะพูดถึงเพลงสองเพลงนี้ยังไงค่ะ
สำหรับเพลงเก็บฉันไว้อยู่ข้างเธอทำไม เป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างราบรื่นมาก เพราะว่าเพลงนี้เน้นที่ตัวทาทาเป็นหลักนะคะ ก็คือถ่ายแสงสวยๆ แสดงความเป็นทาทาอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่งตัวเรียบง่าย เป็นชีวิตที่ดูใสๆธรรมดา เป็นผู้หญิงที่กำลังเล่าเรื่องของเพลงเรื่องของความรักนะคะ ว่าเออกำลังอกหักช้ำแต่ว่า ยังมีความสวยงามอยู่ แล้วก็เน้นให้มันดูเป็น แสงที่ค่อนข้าง คือทั้งหมดถ่ายด้วยฟิล์ม ฉะนั้นเวลาถ่ายด้วยฟิล์มเนี่ย แสงทุกอย่างมันจะดู soft ลงมากๆ เพลงนี้ถ่ายแป๊บเดียวค่ะ ถ่ายไม่นานเลย เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้วยกันทั้งหมด สาม ชุดนะคะ แล้วก็มี สาม รูปแบบ คือเป็นผู้หญิงหวาน เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างดู มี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 ทุกรูปแบบแบบมีผมยาว มีผมสั้น แล้วก็มาจบที่ความเท่ คือความยังไงก็คือเป็นตัวของทาทาเอง เป็นดูเป็นผู้หญิงมั่นใจ เป็นผู้หญิงที่ ทะมัดทะแมง
โอเค ตอนนี้เราฟังเพลงมันๆของทาทากันต่อนะคะ ก็มีอโบเดเบะแล้วก็งองู ก็จะเห็นลีลาท่าสเต็ปอะไรของเขานะคะ ต้องไปดูเอาเองแล้วกันทาทา
สำหรับเพลง อโบริเบนะคะก็เป็นเพลงที่ถ่ายทำแล้วร้อนที่สุดเพราะว่าไปถ่ายกลางสี่แยกตรงถนนแถวสีลมถ่ายทั้งวันเลยร้อนมากๆเพราะว่าต้องเต้นแล้วถ่ายเป็น high speed ฉันต้องร้องเร็วกว่าปกติแล้วก็ทั้งร้องทั้งเต้นเร็วกว่าปกติทุกอย่างหมดเลยแต่สนุกสนุกมากๆค่ะเพราะว่าได้มีน้องๆตัวเล็กๆมาร่วมงานด้วยกันแล้วก็มีแดนเซอร์ซึ่งเป็นแดนเซอร์ส่วนตัวที่ตามกันไปทุกที่อยู่แล้วที่มามาร่วมกัน การถ่ายทำไปราบรื่นอย่างดีผู้กำกับน่ารักค่ะ
ตอนนี้ไปดู Superfan Superman กันเลยค่ะ
สำหรับเพลง Superfan Superman นะคะเป็นเพลงที่ เป็นมิวสิกวิดีโอที่ไม่ได้คิดคิดอะไรเลยคือไปถึงเซตทำทุกอย่างตรงนั้นเพราะว่าผู้กำกับต้องการให้ตัวทาเป็นธรรมชาติมากเพราะว่ามีคิวบูเยอะมีคิวเตะต่อยเยอะแล้วก็มีพี่ๆ stunt ซึ่งต้องไปเตรียมกันตรงนู้น ผู้กำกับปล่อยฟรีมากแต่ถ่ายโหดมากเพราะว่าถ่ายฟิล์มหมดไปเป็นเป็นสิบสิบม้วนเป็นเป็นร้อยม้วนเลยมั้งค่อนข้างเยอะมากๆทีเดียวแล้วก็ ดีค่ะสนุกทำงานกับพี่ stunt เป็นครั้งแรกก็เตะต่อยกันจริงๆก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมพี่ๆไม่เจ็บแต่ เป็นอีกมิวสิกวิดีโอหนึ่งซึ่งถ่ายทำกันนานมากเพราะใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการถ่ายไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเช้าของอีกวันหนึ่งแต่ทุกคนสู้ตายแล้วก็เต็มที่กับงานมากค่ะ
ยังอยู่กับว่าและ Paparazzi แล้วก็ทาทายังไวบ์ไลน์นะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่อัลบั้มที่สองนะคะ ก็คือ Real ที ที นั่นเอง ทุกคนรู้หรือเปล่าว่า ที ที หมายถึงว่าอะไร ก็คือชื่อเล่นที่เพื่อนๆของทาทาเขาเรียกเขามานานแล้ว แล้วเขาบอกว่าอัลบั้มนี้นะคะ Real ที ที ทาทาเป็น co-producer เขียนเนื้อเพลงเอง แล้วก็วางคอนเซ็ปต์เองด้วย เก่งมากค่ะ แล้วตอนนี้ไปชมเพลงอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนซึ่งทาทาอยากเก็บใครไว้สองคนไปดูเอาเองแล้วกัน
สำหรับเพลงอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเน้นการที่จะถ่ายทำเรื่องนี้ออกมาให้เป็นเรื่องราวคล้ายๆหนังเรื่องหนึ่งนะคะอยากให้คนดูแล้วรู้สึกเหมือนดูหนังสั้นๆเรื่องหนึ่งที่มีเพลงประกอบ เน้นไปที่ตัวทาทาว่ากลับมาจากเมืองนอกเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีผู้ชายสองคนมาหลงรักแล้วก็ วุ่นวายอีลุงตุงนางกันไปหมดไม่รู้จะเลือกใครดีในที่สุดไม่เลือกใครเลยก็ ไปอยู่คนเดียวกลับไปอยู่เมืองนอก
ก็คืออยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเลยนะคะ โอเค ตอนนี้มีเพลงช้ามาให้ชมกันอีก ชื่อยาวเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือผิดไหมที่ฉันไม่กลับไปรักเธอนะคะ แล้วไปดูซิว่าทาทาจะพูดถึงเพลงนี้ยังไงบ้าง
เพลงผิดไหมที่ไม่กลับไปรักเธอเป็นเพลงที่สื่อถึงผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเหงาและอยู่คนเดียวเพราะว่า โดนทอดทิ้งโดยคนที่ตัวเองรักมากที่สุดแล้วก็พูดถึงว่าผู้หญิงคือตอนตอนตอนที่อาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ feeling คือนั่งอยู่ในห้องแล้วก็เหมือนกำลังระบายกับใครสักคนหนึ่งว่าผิดไหมถ้าเกิดฉันจะไม่กลับไปรักเธอแล้วเพราะว่าเธอทอดทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียวในห้องสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนที่ถ่ายก็เศร้าจริงๆเพราะว่าดึกมาก <laughs> ถ่ายวันนั้นถ่ายกันหลายเรื่องพอสมควรแล้วก็ แสงทุกอย่างบรรยากาศได้ใจก็เลยค่อนข้างได้อารมณ์มากกับเพลงนี้
ยังอยู่กับพลาและ Paparazzi แล้วทาทาไวบ์แล้ว รี ที ที อัลบั้มที่สองของทาทานั่นเองค่ะ ตอนนี้พลาก็มีอีกสองเพลงมาให้ชมกันนะก็คืออย่าถือสาแล้วอีกนิดนะถ้างั้นไปดูว่าทาทาจะพูดถึงเพลงนี้ยังไงบ้าง
สำหรับเพลงอย่าถือสานะคะ จะเน้นความสนุกมากๆ เพราะว่าจะเน้นการร้องกับกล้องให้คนเห็นความสดใส ความร่าเริงของเพลงนี้ เป็นเพลงที่บ่งบอกถึงตัวทาทามากพอสมควรว่าเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะอย่าถือสาค่ะเลยค่ะเป็นคนตลกตลกขำๆไปวันๆอะไรเงี้ยบางทีก็โจ๊กอะไรไปเรื่อยๆ แต่ว่าเพลงนี้สนุกเหมือนกันการถ่ายทำก็สนุกอีกแล้วเพราะเต้นเต้นไปเรื่อยๆเต้นกับแดนเซอร์ของทาสองคนนะคะ แล้วก็ร้องไปชอบมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เพราะว่าแต่งตัวเป็นธรรมชาติมากคือแต่งตัวเหมือน ไปเดินเที่ยวห้างช้อปปิ้งปกติอะไรเงี้ยคือเป็นตัวของตัวเองดี
นั่นนะคะก็คือสองอัลบั้มไทยก็คือ Real ที ที แล้วก็ Tata Young นั่นเอง ตอนนี้ก็มาถึง First Solo International Album นะคะ ก็คือ I Believe ของ Tata Young นั่นเอง สวยงามมากนะคะ อยากให้อยากให้ดูกัน นี่ สวยไหม สวยเปรี้ยวเขาเป็นสาวขึ้นเลยเนาะ แล้วอีกรูปหนึ่ง โอเค แน่นอนเราก็ต้องไปชม Sexy Naughty Bitchy จาก I Believe ค่ะทาทายัง
สำหรับเพลง Sexy Naughty Bitchy นะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศกับการถ่ายมิวสิกวิดีโอนะคะ ก็ตื่นเต้นมากเพราะได้ทำงานกับผู้กำกับเคนฟูนะคะ เป็นผู้กำกับที่ทำเพลง In Father's Name ของ Jay Chou ด้วย ตื่นเต้นมาก เป็นอัลบั้มชุดแรกที่ได้ร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษที่ได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอที่ต้องร้องเป็นภาษาอังกฤษด้วย รู้สึก เซ็กซี่มาก เพราะว่าทุกอย่างถ่ายทำคือเสื้อผ้าทุกอย่างลุคค่ะเปลี่ยนเป็นครั้งแรก คือไม่เคยมีใครเห็นไทยอย่างนี้ ตัวไทยยังไม่เคยเห็นตัวเองอย่างนี้ ก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นกับลุคที่ออกมา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือฉากที่ชอบมากที่สุดใน เอ็ม วี นี้น่าจะเป็นฉากที่อยู่ในน้ำ เพราะว่า set up ฉากขึ้นมาแล้วตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะหนาวมาก เพราะตอนนั้นไทเปหนาวมาก แต่พอลงไปในน้ำน้ำอุ่น แล้วก็ถ่ายทำได้ดี แล้วก็สนุกดีค่ะ อยู่อยู่ในน้ำเหมือนได้ลงไปว่ายน้ำใส่เสื้อผ้าลงไปว่ายน้ำแต่ว่าชุดชุดค่อนข้าง ลึกมากแล้วก็โป๊ฉะนั้นต้องคอยคอยดึงเพราะกลัวที่จะหลุดหรือโผล่อะไรออกมา แต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
ทาทายัง Vibe Line วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ และพรุ่งนี้นะคะพลอยก็ต้องฝาก Paparazzi ไว้กับทาทา เพราะว่าเขามี สิบ มิวสิกวิดีโอจาก สิบ อัลบั้ม top ของเขาที่สุดเลย